สวัสดีค่ะ แคท ธัญญธิดา มติยาภักดิ์นะคะ รองหนึ่งมิสแกรนด์ลำพูน 2024 ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคืออันดับนี้คืออันดับที่ดีที่สุดของเราหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่อันดับที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้
อืม
ก็คือตอนนี้ก็กวาดรองไปเยอะละ
อ่า
แต่ถ้าเกิดต้องบอกเลยนะว่า
ลองกี่โมงละ
ถ้าพิงค์ไม่ไหวเดี๋ยวพี่ไป
<laughs>
พร้อมนะ
แล้วเราลองกี่จังหวัดแล้วลูก
ตอนนี้เหรอคะของปีนี้ก็คือรองหนึ่งมิสแกรนด์น่าน รองหนึ่งสตูล แล้วก็รองหนึ่งลำพูนค่ะ
อืม
เอาจริงๆไหมมันค่อนข้างยากมากจริงๆ เพราะว่าสี่คนที่จับมือ ใครมงแคทก็ไม่ติด เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เราก็เห็น performance ของเขา แล้วก็เราก็คือศิษย์เก่าแกรนด์ไทยแลนด์ทุกคนเลย เราเคยเข้าไปแล้วเราเรียนรู้แกรนด์ไทยแลนด์ทุกคนแล้ว แต่ว่า เอาจริง ๆก็แบบแค่รู้สึกว่าแบบ ถ้าเป็นเรามันจะดีมากๆ แต่ในเมื่อมันไม่ใช่ แต่เราก็รู้สึกว่ายินดีกับเพื่อนทั้งคู่เลยค่ะ
อืม
ก็ยังไปต่อเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เวทีนี้แคทก็ได้อะไรเยอะมากๆเหมือนกัน ได้เรียนพูดได้เรียนการตอบคำถามกับพี่เอมได้รู้สิ่งดีๆจากพี่เอมเยอะ แล้วก็ความอบอุ่นที่กองมิสแกรนด์ลำพูนลำปางจัดให้นี่คือ จัดเต็มจริงๆ
คือเรามองไหมว่า เราจะไปลงจังหวัดไหนแล้วเรามองก่อนว่าใครจะไปสมัครบ้างแล้วเฮ้ยเวทีนี้เราไม่ดีกว่า
ไม่เคยมองเลยค่ะ
อือฮึ
แต่ละที่อ่ะไป มีเหตุผลอย่างลำพูนอ่ะเป็นมีความรู้สึกว่าเราชอบทีมลำพูนในปีที่แล้ว เพราะว่า ลำพูนลำปางปีที่แล้วอ่ะเขาไปเป็นแบบ ไปแบบช่วยเหลือกัน แล้วก็เป็นครอบครัวจริง
อืม
ๆ ที่แบบ เห็นพี่เอมเมื่อไหร่แม่ชีก็จะอยู่ด้วย แล้วก็จะมีทีมของกอง ก็จะมีแม่ชีป้าเจ แล้วก็มีลูกสาวตัวเล็กของป้าเจกับแม่ชีแล้วก็คนอื่นๆที่เข้ามาแบบดูแลพี่เอมในช่วงนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ มันอบอุ่นแล้วมันน่ารักมากๆเลย แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากไปด้วยอยากไปต่อด้วยอะไรเงี้ย
คือเรียกว่าไม่หวั่นว่าจะเจอใครเพราะเราจะแข่งขันกับตัวเอง
ไม่เคย ใช่ เราไม่เคยมองตัวเต็ง เป็นหลักในการตัดสินใจลง แต่ว่าเราอยากไปเราก็ไป ใช่ มันจะมีเหตุผลต่างๆ หรือจะมีแกดเชื่อมโยงแบบว่า อย่างลำพูนก็รู้จักกับพี่เอมใช่ แล้วก็อย่าง P2S อย่างเงี้ยก็เป็นภาคใต้แล้ว3จังหวัดก็มี3จังหวัดมีตั้ง3มงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น PD ใหม่ แล้วก็ ทุ่มสุดใจ แล้วก็ตอนมิสแกรนด์น่านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกอะคือหมอดูทักว่าให้ลงภาคเหนือเป็นเวทีแรกเวทีไหนจัดก่อนก็ลง อันนี้ก็คือมันก็จะมีsixth sense บางอย่างที่ทำให้เราไป แต่ไม่เคยมองว่าที่ไหนมีตัวเต็งหรือยังไงแล้ว ถึงจะมีตัวเต็งเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราแค่ไม่ไป เพราะว่าเห็นตัวเต็งเงี้ย มันก็เหมือนเราไม่ให้โอกาสตัวเองแล้วเงี้ยค่ะ ก็เลยไปทุก
แต่ คนอื่นก็กลัวเรานะเพราะเราก็เป็นตัวเต็งเหมือนกันนะ
หนูไม่เคยรู้สึกว่าหนูเป็นตัวเต็งเลย ถ้าหนูเป็นตัวเต็งหนูคงไม่ติดรองมาอย่างนี้หรอก
ไม่หรอกก็เขาเห็นความน่ากลัวจากเวทีอื่นที่เราลงไงแล้วเราได้เป็นมงรองมาไง
อ๋อมงลอง
เออส่วนใหญ่เขาก็ต้องกลัวมงรองกันหมดแหละ
จริงเหรอ
ว่าเออมงรองต้องมาคว้า
หนูไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นตัวเต็งเลยนะ
แน่ๆอืม
ถ้าที่ผ่านมาก็เคยไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นตัวเต็งเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มใหม่หมดเลยเพราะว่าเอาจริงๆการเป็นนางงามที่เคยมงมาแล้วมันก็ค่อนข้างจะ
กดดัน
กดดันเหมือนกันใช่
หรือเปล่า อืม
ไม่แต่หนูอะแอบไม่กดดันนะ
อืม
ถ้าเห็นสีหน้าและแววตาอยู่บนเวทีหนูไม่มีความเครียดหรือกังวลแต่หนูมีความสุขที่ได้ประกวดหนูรู้สึกว่า
อืม
อยากมีผลงานในมิสแกรนด์เยอะๆถ้าวันนี้ ใช่ของจังหวัดนี้เราได้ไปต่อเราก็ได้เข้ากองใหญ่อีกครั้งแล้วแต่ถ้ายังไม่ใช่เราก็สามารถสร้างผลงานต่างๆในเวทีที่เราไปทุกที่ให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราณตอนนั้นณ moment นั้นหรือเอาจริงๆการที่เราเก็บตัวเราก็จะได้เรียนรู้ว่า ทีมเนี้ยเขาต้องการนางงามรูปแบบไหนแต่เราอาจจะแบบเราอีกแค่นิดเดียว แต่ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เอ็นดูเราเพราะว่าสุดท้ายแล้วที่หนูอะตอบคำถามไปรอบ10 คนนะก็คือหนูไม่เคยมีพี่เลี้ยงมาก่อนหนูไม่เคยมีแฟนคลับแต่พอหนูประกวดไปเรื่อยๆ PD ต่างๆที่หนูเคยได้ลองเขาก็ตามมา support หนูช่วยเหลือหนูเรื่อยๆโดยที่แบบ เราก็ได้รับความอบอุ่นความรักความเอ็นดูมากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเวลาเจอกันเราก็เจอแบบเหมือนครอบครัวมิสแกรนด์เนี้ยค่ะทีม PD อย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยแคทเป็นยังไงไปไหนต่อนู่นนี่นั่นเราก็ทักทายแบบเราเลยรู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ได้มงแต่เราก็ยังได้รับความเอ็นดูแต่วันหนึ่งแคทต้องมงให้ได้เพราะว่าแคทอยากกลับไปมิสแกรนด์ไทยแลนด์จริงๆ
คือเรียกได้ว่าจริงๆเราเรียกว่าเราลุยปีนี้ปีเดียวลุยเลยใช่ไหมฮะที่เราเพิ่งเริ่มประกวดใช่ไหมฮะหรือ
ใช่ ไม่ได้เพิ่งเริ่มค่ะแค่เป็นมิสแกรนด์ปัตตานีปีที่แล้ว
ไม่เริ่มเนาะ อ๋อ
ใช่แคทไม่ได้เพิ่งมาแคทเป็นมิสแกรนด์ไชน่าปี 2022 แคทเป็นมิสแกรนด์ปัตตานี 2023
นั่นแหละเขาถึงกลัวเราเลยก็ต้องกลัวเราเป็นตัวเต็งสิ
ใช่แต่เราไม่ได้เอามาแบบพี่นี่เป็นมานี่มานี่นะซึ่งหนูมองว่ามัน
คือทุกคนก็ต้องมองแหละว่าแบบเคยมงมาแล้ว
เนี่ยถ้าหนูไม่แนะนำตัวปุ๊บพี่ก็จำหนูไม่ได้ก็ไม่รู้จักนั่นคือสิ่งที่หนูยังไม่เจอท
แล้วอ่ะ อืม ไม่หรอกี่พี่ไม่หรอกที่พี่จำไม่ได้เพราะนางงามมันเยอะ
แบบ
<laughs> พี่ไม่ได้เซียนขนาดนั้น
ไม่แต่เอาจริงๆถ้าจำได้ก็เหมือนรุ่นพี่เราที่เห็นกันแบบอุ้ยคนนี้จำได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งสิ่งนั้นหนูคิดว่า หนูยังค้างคาเพราะว่าหนูต้องทำให้ได้ที่มิสแกรนด์นี้
อืมแต่มันก็เป็นแรงกดดันนะเพราะเราเคยมงมาก่อนแล้วเรามากับ
ไม่เคยกดดันเลยค่ะ
อืม
หนูมองว่ามันคือความสุข ถ้าไม่ทำหนูกดดันตัวเองมากกว่าว่าทำไมไม่ทำ
พี่ยังคิดเลยว่าถ้ายกตัวอย่างเช่นคนมงเมื่อ2023สมมุติเนี้ย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะไปลง2024หรือ25เงี้ย เขายังจะกล้าเหรอหรือในมุมมองคือเขามองว่า <coughs> กอรี่เขาขนาดนี้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดจุดมุ่งหมายเราคือมงใหญ่คือไทยแลนด์ก็ต้องกลับมาอีกเอามาสู้กับ77จังหวัดให้ได้
อืม
แต่ยังไงคือเราคือแบบ
หนูต้องบอกว่า
เราก็ยังอยากจะ
หนูอยู่ตรงนี้เพราะว่าหนูรักมิสแกรนด์ค่ะ
อ่า
ใช่ หนูอยู่ตรงนี้เพราะว่าหนูรักหนูมีความสุขทุกครั้งที่อยู่บนเวที ที่ได้ประกาศตัวเองเป็นมิสแกรนด์
อืม
ใช่
ก็เรียกว่าคือเรายังจะไปต่ออย่างนี้แหละ
ใช่ เพราะหนูต้องกลับไปให้ได้
อืมอายุเรายังเหลือเยอะใช่ไหม
ไม่ค่ะ29แล้ว
ก็แปลว่า deadline แล้ว
ใช่ ก็คือปีนี้ปีสุดท้ายใช่
ปีนี้ปีสุดท้ายเลย เออ แล้วเราจะแบบจะผันตัวแบบคนอื่นไหมที่แบบเปลี่ยนเป็น PD หรือผู้จัดการกองสนใจไหม
อันนี้ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น
อืมหรือว่าจะเป็นแบบ พี่เลี้ยงส่งคนอื่นเข้าประกวดแทน มองอย่างนั้นไหม
ไม่ ไม่มีความคิดนั้น
อืมก็เรียกว่าปีนี้คือต้องสู้ให้สุด
ใช่
สุดแล้วก็ว่ากัน
ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไงต่อใช่ก็คือ
อืม
วางทีละเกมยังไม่ได้แบบ ไป part นั้น
อืม
ใช่
แล้วปีนี้เรามีเพื่อนที่ สู้ไปด้วยกันไหมหรือว่าเขาได้มงกันไปแล้ว
ก็จริงๆหลายๆคนที่เจอกันก็แบบมุงกันไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากเขาก็จะแบบ ยังไม่เคยเข้าไปกัน
อืม
ใช่ยังไงหนูต้องขอแบบ
อืม โอเคครับ
ใช่เพราะว่าต้องเอาคืนไปคืนด้วย
โอเคถ้างั้นสุดท้ายนี้ก็อวยพรปีใหม่แล้วก็ ฝากถึง เวทีต่อไปด้วย
ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะก็ขอให้เป็นปีใหม่เริ่มต้นปีดีๆไปในปี 2024 นะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แคทด้วยนะคะในเวทีถัดไปใน Miss Grand Thailand นะว้าวจะเข้า Miss Grand Thailand แล้วก็คือรอบต่อไปก็จะเป็น Miss Grand ยโสธรแล้วก็ ระยองค่ะ
อืมครับก็ให้กำลังใจครับแล้วก็ ฝากถึงด้อมกองเชียร์เราที่เขายังเชียร์เราสม่ำเสมอครับ
ก็
สุดท้ายเลย
ต้องบอกว่า กองทัพชัญญธิดาก็คือเป็นกองทัพที่เหนียวแน่นมากๆอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความเอ็นดูแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดคือถ้าเกิดไม่มีทุกคนหนูก็อาจ จะมาไม่ถึงตรงนี้หรืออาจคือบางทีอ่ะ วันที่หนูท้ออ่ะ เขาเป็นกำลังใจที่ดีให้หนูอีกที่หนึ่งเลยค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะ
ครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเวทีหน้าครับสวัสดีครับ